มีเบอร์5นี่ไงเบอร์5ดอย
เออ
จับไปเลย
จับไปเรื่อยๆเลย
ก็จับไปเลยจับเลยให้เขาดาว
แม่เปิดก่อนแม่ผู้อาวุโส
แบม อีก2 นาที เอารีบเข้าห้องน้ำก่อนเลย2 นาที
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ป๊อตป๊อตมาถ่ายรูปทีเราถ่ายวิดีโอ เราถ่ายวิดีโอเธอมาถ่ายรูปทีโทรศัพท์เธอ มอบส่งมอบหน่อยเร็ว แม่ยืนนี่
ยืนไม่ไหว
เอายืนไม่ไหว
เออนี่อ่ะ
<laughs> แม่เออ
หนึ่งสอง โอเค
พี่แบม พี่แบม1 นาที
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะกับการนับถอยหลังในค่ำคืนนี้กับงาน
เบอร์อะไร
Thailand Countdown
เบอร์ย่าอ่ะ
เอ้ยค่ะ
อะไรครับเนี่ย
อ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ว่า
อะหยัง
ถ่ายถ่ายถ่าย
หยังวะ
ถ่ายคลิปแล้ว
นาแตน อีก30 วิ
มีแถมเงินด้วยอ่ะ
30 วินะจ๊ะ30 วิเท่านั้นนะจ๊ะ
โอเค ไป
เหมือนถ่ายรูปซ้ำ
ใครต่ออ่ะ
เหมือนถ่ายรูปซ้ำเลย
ใครต่อ
20 วินะจ๊ะ20 วิ
เค้กก่อนเค้กก่อน
พี่แบม
ไม่เค้กเดี๋ยวทีหลังก็ได้เขาดาวกันก่อนไง
พี่แบม10 วิ
อีก39
น้องแบมน้องแบมไปเอาเค้กเค้ก
9 8 7 6 5
น้องแบมเค้ก
โอ้ยอันนี้เหลือตั้ง29
แป๊บนึง
วิ
ไฟสว่างไปปะวะ
ยังนี่ไงเขานับถอยหลังพร้อมกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปยืนรวมตัวดิยืนรวมตัวยืนรวมตัวรวมตัวรวมตัว รวมตัวกัน
8
เฮ้ย
7 5
รีบไปเอาเค้กที่อาจอยดิ
เอาไป 10 9 8 7 6 5 4 3
ไปรวมเด็กๆไปรวมตัวตรงนี้ชี้ โอ๊ยโอ๊ย เอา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  งวดหน้าเลขเบิ้ลมาอีกแล้ว00
ไอ้ตาอยู่ไหนอะ ตาอยู่ไหนอะ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
Day to you เค้กเค้กเค้ก Day to you
เนี่ยไปแท็กอะไปแท็กอะ
บิ๊กบิ๊กไปเอาเค้กที่ปางมาด้วย อยู่นี่ปะเค้กที่ปางอ่ะกล่องเล็กๆสีดำอ่ะ เออ
ไปแท็กไปแท็ก
เออ Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เฮ้ยตรงนู้นตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย บิ๊กแบมมา แล้วบิ๊กแบมมาถือหลาน
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ของพระเอกพระเอกส่งให้ลูกทีไปถ่ายรูปค่ะ
ผมถ่ายเองแล้วค่อยยกนะ
บิ๊กแบงมา
ฮะ
ไปแช็คไปแช็ค
ไฟแช็ก
ที่ไหนลูกไฟแช็ก
ไฟแช็กคือห้องครัวป่ะ
โอ้โหเป่าเทียนไม่จุดแล้ว
นี่ เดี๋ยววะ
Happy birthday เอาออกมาสิพี่บิ๊ก
ไปแม่ลุก เออไอ้เต้นแล้ว เค้กร่วง ผลสรุปเค้กหลานร่วงอาเต้น มาแล้วมาแล้ว
มีจานมาใส่จานใส่จาน
ตาตาตา
ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยนะ
กลับมานั่งกลับมานั่ง
เออ
ถ่ายรูปรวมกัน
ถ่ายรูปรวมเค้ก
โอ้ยเค้กเยอะจัง
เขาให้มาเขาให้มา
เปีย
บิ๊กแบงถือมาลูกไป อ่ะบิ๊กมาถือลูก ถ่ายแล้วเนี่ย นี่ของน้ำปางเนี่ย
เอาเพลงจะจบแล้วจ้า3 นาที
เอามันๆกว่านี้มันๆกว่านี้
ปิดไฟปิดไฟยัง
เราถ่ายรูปรวมไหม
ถ่ายรูปรวมซ้อมๆมาถ่ายรูปรวมกันปะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงไหนดีวะ อ่ะแบมแบมถือเออ
ยังมันพอยัง
เออ แบมแบมถือด้วย ฮะ วิดีโอ เออ เออเออ สว่างกัน ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย เออ เออเอออย่างเงี้ยสวยสวย เออ เออเออ เออเออ เออ เอาเบิร์ดใหม่เบิร์ดใหม่
ได้แค่สามช่าเอา ได้แค่สามช่าทั้งนั้นอ่ะ
เออ เออเออ Day to you เออเบอร์ บิ๊กแบมบิ๊กแบมยืนคู่กัน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าว วู้ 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 เออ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  Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ชี้มาดิลูก Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Day to you เออ เออ โอ้ยฮะ เออ มีความสุขมากๆนะลูกนะ เย้ เย้ อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้บ๊วยเหรอ อันนี้บ๊วยเหรอ
แมมยืนไม่ต้องย่อลงยืนเลยเออ หนึ่งสองสาม ถ่ายแล้วถ่ายรูปแล้ว เอานะ อ่ะ หนึ่งชี้ไม่เห็นหน้าชี้ไม่เห็นปอนไม่เห็นหน้า อะไรวะซามาอยู่ข้างหน้าลูก รีบๆหน่อยล้น หนึ่งสองสามโอเค เออ หนึ่งสองสามโอเค ครบแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้เราเป็นวิดีโอ อ่ะถ่ายรูปให้อาหน่อยกดถ่ายรูปกดตรงนี้โอเค
หน้าไอ้เตี้ยอยู่หน้าด้วยกัน
นอนไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันเป็นภาพเคลื่อนไหว
เอามาเหรอ กล้องสั่นกล้องสั่น โอเค อยากเป็นอิงฟ้าเต้นเหมือนกิ้งกือเลย